เห็นพี่ต้นบ่นๆอยู่ว่ามีไฟรั่ว
มีไฟรั่ว เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นหนูออกไปรอข้างนอกดีกว่า <laughs> โอเค ถ้าอย่างนั้นให้ Rock Rider โชว์เลยขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
เจ็บปวดเสมอที่เธอจากไป ใจยังคงเหมือนเดิมถึงแม้นานเท่าไร จดจำเสมอ รักเธอจากใจ และยังคงรักเธอที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงเจ็บปวดเสมอที่เธอจากไป ใจยังคงเหมือนเดิมถึงแม้นานเท่าไร จดจำเสมอ รักเธอจากใจ และยังคงรักเธอที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงยังคงคิดถึงเธอ